อเล็กแกร่งคว่ำอุซเบย์มือ 3 โลกเหมา 2 ทองคิกบ็อกซิ่งเอเชีย การแข่งขันคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์เอเชียรายการเอเชียนคิกบ็อกซิ่งคอนเฟเดเรชั่นแชมเปี้ยนชิพ 2022 มีนักกีฬาจาก 21 ประเทศเข้าร่วมชิงชีโดยสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทยได้รับมอบหมายจากสมาพันธ์คิกบ็อกซิ่งแห่งเอเชีย WAKO เอเชีย ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันที่อาคารกีฬาเวท 1 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทย ญี่ปุ่น ช่วงระหว่างวันที่ 10-18 ธันวาคม 2565 เมื่อวันที่ 18 ธนาคาร คที่ผ่านมาการชิงชัยเดินทางเข้าสู่วันสุดท้ายทุกประเภทการแข่งขันเป็นรอบชิงชนะเลิศโดยไฮไลท์อยู่ในประเภทททมีกติกาคิกไลท์รุ่น 57 กิโลกรัมชายเป็นการดวลกันระหว่างอเล็กซองรูเออร์มังกรบาริเยหนุ่มลูกครึ่งไทย ฝรั่งเศสวัย 20 ปีดีกรีแชมป์ประเทศไทยกีฬายูยิตสูประเภทไฟติ้ง 57 กิโลกรัมล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมซึ่งเพิ่งกระชากทองมาได้แล้ว1เหรียญก่อนหน้านี้ในกติกา Light Contact เหนือนักกีฬาจากอุซเบกิสถานไอดอสอักเมดอฟดีกรีเหรียญทองแดงกีฬาเวิลด์เกมล่าสุดหรือเป็นดีกรีมืออันดับ 3 ของโลก โดยในการชิงทองที่ 2 ของตนเองในกติกาคิกไลท์นี้หนุ่มอเล็กจะต้องมาเผชิญหน้าในรอบชิงกับไอดอสอักเมดอฟอีกครั้งเกมเป็นไออย่างดูเดือดอย่างที่หลายๆคนคาดเพราะฝั่งไอดอสหมายมั่นปั้นมือจะล้างตาหนุ่มไทยให้ได้จึงบุกจู่โจมหนักตลอดเวลาทว่าฝั่งอเล็กซองอาศัยดูเหลี่ยมคู่แข่งและสวนเข้าเป้าสวยๆได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนครบ 3 ยกกรรมการตัดสินให้หนุ่มอเล็กของไทยคว้าชัยชนะไปส่งผลให้อเล็กซองรูเออร์มังกรบาริเยย้ำชัยเหนือนักกีฬาอุซเบย์คนเดิมและคว้าเหรียญทองที่ 2 ของตนเองได้สำเร็จ หลังจบเกมการแข่งขันหนุ่มอเล็กเผยว่าตนซ้อมมาหนักมากเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเพราะนี่ถือเป็นรายการระดับนานาชาติรายการแรกในชีวิตของผมส่วนคู่แข่งที่ตนเพิ่งทราบทีหลังว่าเขามีดีกรีระดับเป็นที่ 3 ของโลกตนเพียงตั้งใจและทำให้เต็มที่อย่างที่ซ้อมไว้ซึ่งก็ทำได้สำเร็จทั้งสองครั้งที่พบเขาในรอบชิงชนะเลิศคู่แข่งเป็นคนที่ฉลาดแต่ตนพยายามไม่กดดันตนเองส่วนอนาคตต่อไปก็จะพยายามฝึกซ้อมอย่างหนักเต็มที่ก็มีความคิดที่ว่าวันหนึ่งตนก็อยากจะไปยืนอยู่ในระดับแชมป์โลกหรือแชมป์โอลิมปิกเกมบ้างสักครั้ง ขณะที่ผลการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศคู่อื่นๆของทัพคิกบ็อกซิ่งไทยมีดังนี้ประเภทททมีกติกา Point Fighting รุ่น 63 กิโลกรัมชายกรกฎวิจิตรนาวีชนะยีจุนฮยอนจากเกาหลีใต้กติกา Point Fighting รุ่น 89 กิโลกรัมชายการันแสงสินแพ้ฮัสเซนอันวานีจากอิรักกติกา Point Fighting รุ่น 60 กิโลกรัมหญิงจินดาพรจันไขชนะยากาวิพราชาสังจากอินเดียกติกา Point Fighting รุ่น 94 กิโลกรัมชายนวพลก่อการุณพงษ์ชนะมาเมียอับดูไรมอฟจากคีร์กิสถานกติกา Low Kick รุ่น 57 กิโลกรัมชายอเล็กซองรูเออร์มังกรบาริเยชนะไอดอสอักเมดอฟจากอุซเบกิสถาน ประเภทริงกติกา Low Kick รุ่น 54 กิโลกรัมชายณัฐการสังทองชนะมารัตมาซาเอฟจากคีร์กิสถานกติกา Full Contact รุ่น 75 กิโลกรัมชายธิติวัฒน์ยมมูลแพ้ทาลัตอูรานบาเยฟจากคีร์กิสถาน